สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทาง
สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม ที่เข้ามารับชมรับฟังหวยฮานอยของเรามื้อนี้นะครับผม ก็ เมื่อวานผมประกอบ ผลประกอบการนะครับผมขออภัยนะครับ ลิ้นพันนะครับผม ผลประกอบการเมื่อวานนี้ฮานอย พิเศษนะครับก็ไปเข้าชุดรองนะครับผมเก่า449นะครับผมเมื่อวานชุดเน้นบล็อกเขา เสียดายนะครับเนาะ เข้าชุดรองนะครับ ของฮานอยพิเศษนะครับส่วนปกติก็ไปเข้าชุดกันรถจะสุด0770ก็ VIP บ่เขาเนาะครับเนาะ ก็ มื้อนี้มาเบิ่งกันไหมครับเพื่อนๆมื้อนี้วันที่13เนาะครับเป็นวัน พุธนะครับผม ก็ มาเบิ่งฮานอย พิเศษกันก่อนครับผม ฮานอยพิเศษนะครับผมมื้อนี้ได้เด่น7รอง6เนาะ เด่น7รอง6นะครับผมฮานอยพิเศษมื้อนี้จับคู่ก็ได้63 73 64 74นะครับตัวนี้คือชุดเน้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ชุดรองลงมาก็เป็น6061แล้วก็7071นะครับเนาะชุดรองนะครับเนาะ เน้น7นะครับมื้อนี้ ก็3ตัวผมก็ มื้อนี้หลักร้อยมัก6กับ7นะครับสำหรับฮานอยพิเศษแต่ว่า เด่น6หลายกว่าก็เป็น6 7 3 6 7 4นะครับรองมากก็จะเป็น6 6 3 6 6 4ที่เหลือก็จะเป็น7 7 3 7 7 4ชุดหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆสำหรับฮานอยพิเศษนะครับมาเบิ่งฮานอยปกติกันต่อเลยครับฮานอยปกติมื้อนี้ก็ได้เด่น3รอง4ครับผมยังเด่น3รอง4สำหรับฮานอยปกติเนาะ จับคู่ก็จะมี30 39 40 49อันนี้สำหรับ ชุดที่เน้นนะครับเนาะ0 3 9 4 0 4 9นะครับผมก็ ส่วนชุดรองลงมาก็จะมี31 41 50 51นะครับแล้วก็59เนาะสีรองลงมาแล้วชุดรองนะครับเนาะ3ตัวหลักร้อย มาเก็ตด้วยกันครับ หลักร้อย จับคู่ก็จะมี730 739 740กับ749นะครับสำหรับฮานอยปกติมื้อนี้เนาะครับเนาะ กลับไปเบิ่ง VIP กันต่อเลยครับ VIP เมื่อวานนี้รุดเนาะมาเบิ่งมื้อนี้สิมาบ่ ปรับสูตรใหม่นะครับสำหรับ VIP มื้อนี้ก็ได้เด่น8รอง9นะครับผมจับคู่เน้นก็จะมี81 82แล้ว9192นะครับเพื่อนๆชุดเน้นเนาะอันนี้8นะครับชุดเน้น4คู่บนนะครับผมตามลงมาก็จะเป็น86 87 96 97นี่คือชุดรองนะครับผม ชุดการรุดมื้อนี้ก็เป็น60 70 80 90นะครับผมหวยบ่ชนมันก็ มาหลายคู่แน่นะครับผม ก็ มักค่อยตามนะครับผมเพื่อนๆตรงใจค่อยจัดนะครับ3ตัวมื้อนี้ก็จะมี681 682นะครับผม แล้วก็691 692 6กับ7ครับมื้อนี้หลักร้อย ทั้ง3หน่วยเลย สูตรมันมาประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะมักค่อยตามนะครับตรงใจค่อยรุดตรงใจค่อยจัดครับผมแนวทางก็มีเขามีหลุดเนาะครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟัง แนวทางมื้อนี้เนาะครับเนาะ ก็ ขอให้เพื่อนๆมีโชคมีลาภกันทุกท่านนะครับผมก็มื้อนี้ขอสวัสดีครับผม